สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็พบกับสีนก Channel เนาะค่ะมื้อนี้ก็มาหาปู่เนาะ ปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภนำปู่เนาะ หลายหลายช่องอาจจะมาแล้วแต่นกยังบ่มาเนาะค่ะเพิ่งได้มีโอกาสมาหาปู่เนาะค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สีนก Channel นำแหน่เด้อค่ะ เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้นกเนาะค่ะ กะมาหาปู่ขอโชคขอลาภเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ ไว้พิจารณาปู่เนาะ อ๋อไว้พิจารณาตัวเลข โอ้ยเนาะเว้าผิดค่ะท่านผู้ชม เนาะเดี๋ยวเขาไปหาปู่กันเลยเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ
นี่ก็มาหาไผมาให้อะบัดนี้เอาไก่
ครับผม
ไก่ผักก็ไก่ตัวเดียวบัดนี้มาให้อ้าวไก่เด้อไก่ไก่ <laughs> เทั้งเทั้งห้องเทั้งคือเทั้งเอิ้นมาเอาไก่มาเอาไก่นั่นแต่ว่าสิฮ้องกระตากกระตาก มาเอาไก่ว่าซั่นไก่ผู้ใหญ่เด้ไก่โจรไก่ไก่คือไก่ตีไก่ชนติล่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
มาและเอาว่านี่ว่าซั่นสิเอาหรือบ่เอาว่าซั่นอืออือโอ้ยอยู่นี่ไก่มันก็หลายแล้วจะมาเฮ็ดหยังเด้อในความฝันนั่นนะ
ครับ
สิเอาหรือบ่เอาว่าซั่นศูนย์ละบัดนี้
ครับ
ศูนย์ให้นะสิบ่เอาแม่
ครับ
สิเอาหรือบ่เอาว่าซั่นก็เลยเอาไปมาย่านแก้ศูนย์ <laughs> ย่านย่านแก้ง่ายแก้ได้ก็คือเอาให้มาให้นั่นล่ะบ่เอาบ่ได้ศูนย์ดักอย่างใหญ่โลด
ครับผม
มันก็เลยเอาดอกไก่น้ำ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 แก่น่ะน้ำผู้เฒ่าคนนั้นเอาแล้วแล้วดอกเอานั่น
ครับ
อุ้มจับไก่พอดีจับปั๊บ
ครับ
จังได้ว่ามือโจกสูงมามันยังอีกเนาะวะนั่นนี่ไข่นี่สองหน่วยนี่มันเอาอีกอยู่บ่เอาไว้
โอ้
เอาทั้งไก่ทั้งไข่มาให้มือ
ทั้งไก่ทั้งไข่
เออนี่เห็นบ้านนี่มือนี่โจกถุง
ครับ <laughs>
โอ้ยเฮ็ดแปลกๆได้ฝันกับฝันบ่คือบ่ได้ฝันจังซั่นเด้
ครับ
อ่าฝันเอาไข่มันสองหน่วยมาให้ไว้มีทั้งไก่ทั้งไข่มันก็คักปานนั้นแล้วหมานทนแล้วดอกว่าเออแต่ใจ
ไข่ไข่สองหน่วย
เอามาให้สองหน่วย
ครับ
นี่ละไข่ก็ได้สองหน่วยนี่ละบ่ให้หลายดอก
ครับ
เอาสองหน่วยก็พอเว้านั่น
ครับผม
มันเอาไว้เนี่ยไก่กับไข่นั่นละมันหามันโศกมันมันบ่จังซี่ก็เว้านะว่ามันโศกมันมันนั่นไข่สองหน่วยเด้อ
ครับ
นี่เห็นบ่ในมือห้านิ้วโจกถุงมา <laughs> มือห้านิ้วเด้นี่นี่นี่ที่โจกถุงละวันโจกออกมาแล้วไข่สองหน่วยมันว้าว่
ครับ เอ อ ไข่
สิไปตีว่าจังได๋เอา
สองศูนย์นะปูไข่สองหน่วยไข่กับสองหน่วยกับสองเนาะ
อ่าอ่า เออ
ไข่กับศูนย์ผมว่า
เออเพราะว่าก็ตีไปแนวนี้เป็นบ่ล่ะผู้เฒ่าได้บัดผู้เฒ่าได้บ่ตีก็
สองศูนย์ ครับผม ผู้เฒ่าผู้เฒ่ากับเก้าปู
เออผู้ชายได้บัดนี้
ผู้ชายกับห้า
เนาะ
ใช่
ปู่นั่น
เก้าห้ากับสองศูนย์เนาะ
นิมิตก็นิมิตก็เขาเจ้าก็เบิ่งถ้าเบิ่งพระหัตถ์อยู่เด้เขาเจ้าว่า
ครับ
คือบ่เห็นพระหัตถ์ไปหาปู่เนาะว่าซั่นโทรมาบ่ทันได้มาดอก
ครับผมมาจากสุรินทร์ปู
สิมาอยู่ซั่นดอก
ครับผมผมมาจากบ้านครับ
เออ
มาจุรินทร์มากครับ
สิมาอยู่ดอกเออ บ้านนี้เพราะว่า ปู่นั่นบ่ได้มั่นใจตัวไหนปู่ที่มั่นใจ สิให้โยมเล่นบ่หลายคู่ซ้ำงวดนี้แฮงน้อยตัว บ่ให้หลายตัวเลยซ้ำนี่คู่เดียวนี่ เอาหลักร้อยนี่เอาห้าใส่ซะ
อืม
ห้าสองศูนย์
ครับ
แปดศูนย์สองไปที่
อืม
เลขนี่มัน
ครับผม
คือเห็นบ่เลขที่เฮ็ดให้ประหัตเบิ่งบนบวกล่าง
ครับผมแมนครับผม
มันมาสี่กับสามเป็นบ่
ครับ แมนเนาะ
มานี่แปดกับศูนย์เด้อ
แปดกับศูนย์ดิ
ต้องไปตัวนึงเลย
ครับ
อันนี้บนนี่
ครับผม
บ่ได้ให้หลายตัวงวดนี้ละน้อยคู่บน
ครับ
อืม
ล่าง
ล่าง
ครับ เก้าหาเก้า
เนาะ
โทรมาแล้วนะปู
นี่เท่านี้
นี่คนอยู่กับปู
ผู้มั่นใจว่าหากับหกมาลักหน่วย
อืมครับผมทุกอย่างที่มาถ่ายทำก็เป็นแนวทางครับผมผิดถูกก็เป็นหยังครับผมเพราะว่าปูไห่บ่เคยเป็นตัวเลขครับผมเนี่ย บ่เคยเปลี่ยนเลขเนาะครับเนาะ ให้เป็นแนวทางทุกคนในการเสี่ยงโชคครับผม นี่ครับ ห้าสองศูนย์แปดศูนย์สองครับผมแล้วก็ล่างมีเก้าห้า เก้าหกแปดห้าแปดหก แปดหกดังนะปูเนี่ยแปดหก ตัวนี้ แปดหกครับผมผมมักก็มักแปดหกครับเนาะ เพราะว่าตรงกับเลขผมครับ นี่ครับผมแคปหน้าจอเลยครับผมนี่ แคปหน้าจอไว้เลยครับ ครับ แล้วก็ที่แล้วปู
ปูสิวงกลมให้ละ
วงกลมให้เอาวงปูวงกลมให้
ตัวมันเด่นที่สุดๆละ
เก้าหก
ตัวมันเด่นมันสิมันเด่นตัวนี้
อืม
สองตัวนี้
เด่นสองตัวเนาะปูวาครับผม
เลขมันมาหก
หกผมมักหกปู <laughs> ดังดังแล้วปูนี่ดังแล้วนี่ครับแปดหกดังแห้งเดี๋ยวนี้
มาหก อืม นี่
หาซื้อยากนะครับผมนี่
ศูนย์
แปดหกหกแปด
ศูนย์ศูนย์มาหน่วย
ครับ
สูตรมันว่านี่ก็
ศูนย์มากกับศูนย์หก
ห้าบวกศูนย์
อืม
อืม
ห้ากับหกมาหน่วย
อืม
อืม
ครับผม นี่ครับผมปูไห่เน้นนะครับเนาะเน้นข้างล่างเก้าหกกับแปดหกครับผมนี่
อืม เจอกันนะ
นะชินก
จั่งซี้นะ
ชินก
เอาค่ะท่านผู้ชม ปูให้ บนห้าสองศูนย์ กับแปดศูนย์สองเนาะค่ะ ล่างก็จะเป็นเก้าห้าเก้าหกเนาะค่ะแปดห้าแปดหกเนาะปูว่าหลักหน่วยมาศูนย์
อืม
สูตร สูตรปู่เนาะค่ะปู่
แปดศูนย์
มาตัว
ให้เป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมเนาะค่ะ
แปดกับศูนย์ไปบนล่าง
แม่นบ่ปู
มันไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
ให้เป็นแนวทางขอพึ่ง
มาตัวหนึ่งแปด
อืม
บารมีปู่เนาะค่ะ
กับศูนย์
แปดกับศูนย์ไปทั้งบนทั้งล่าง
อืม อืม
ปู่บ่เคยเปลี่ยนหรอกค่ะปู่ให้มาได้น้อยโตแค่นี้ล่ะค่ะ
มันเข่าของก็หัดละศูนย์
คันถูกก็ถูกเยอะ
อ๋อครับ
ถ้าไม่ถูกก็เสียน้อยเนาะค่ะ
เป็นได้ปูงวดที่แล้วงวดที่แล้วคือ
เนาะ
เออ
ว่าถือบ่งวดที่แล้วไหม
สำหรับเลขปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะ
มันบ่ไปนำกันเด้สังเกตเบิ่งเด้อ
ครับผม
เออ
เนาะแคปหน้าจอไว้ก็ได้เด้อค่ะท่าน
ที่เฮ็ดให้เบิ่งบ่ไปนำกัน
ครับ
ผู้ชม
มานี่
ผมครับ
หลักแสนนี่ก็บ่มีแม่นบ่
ครับผม
หลักแสนก็บ่มันหลักพันนี่ก็บ่มี
ครับผม
บัดนี้โตมันบวกโตมันก็บ่มี
ครับ
สี่บวกสี่ก็เป็นแปดบัด
ครับ
มันบ่มีแปดไปได้คือหลักร้อย
อืม
เออ ไปได้แค่หลักร้อยหลักแสนนี่ก็บ่มีห้าห้าบ่มีวัน
ครับ
ไปได้แค่ล่างเท่านั้น
ครับ
บัดนี้ ผู้มาตัดออกเลขสี่ตัวมันออกนำกันเด้อบัดเด้อ เขาเจ้าให้มาว่าหั่นก็บ่ได้มักดอกเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่
ครับผม ครับผม
เขาให้มาจากกรุงเทพฯพุ่นวังทางใน
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่
บัดนี้ที่เลขออกนำกันน่ะมันสิมีอยู่ สอง ศูนย์ห้าแปด มาบนด้วยกัน
สองศูนย์ห้าแปด
มาบน นี่สี่ตัวนี่ละออกนำกัน
น้ำบนมาปู
จักสิตัวใด
นี่ครับผมปูว่าสองศูนย์ห้าแปดนาะครับเนาะ
อืม
ต้องมาบนตัวหนึ่งครับผมหรือว่าออกน้ำกันครับผมนี่ นี่ครับผม
ศูนย์สองห้าแปดต้องมาตัวใดสักตัวเนาะ
แมนแมนต้องมาต้องมาเหมือนเชียร์กันมาพร้อมกันเลยปูว่า
แม่นบ่
นี่ครับผม
ค่ะ ปู่ว่ามาบนเนาะค่ะ สองศูนย์ห้าแปดบ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งค่ะ เนาะ
เพราะว่าปูกับบ่ค่อยได้ยินนะครับเนาะก็ต้องบอกแห้งกับปูครับผม
ปู่บ่ค่อยได้ยิน
<coughs> บัดนี้ ปู่นี่ว่าเพิ่นผู้อยู่นี่ผู้ที่ตัดหา
ตัดหาออก
หน่วยสิบไม่มีห้า เอาไปเป็นหลักร้อย
ครับ
แปดหน่วยสิบก็ไม่มี
แปด
บน
อ๋อ
ผู้ที่ตัด
อืม
สี่บวกสี่เป็นแปดบ่มีแปดบน
ครับ
อืม
หน่วยสิบบ่มี ห้าอยู่หลักแสนอีกผู้ก็สิตัดหน่วยสิบเลขซื้อได้คู่เดียว
ค่ะ
สองศูนย์
จ้ะสองศูนย์
อืม สองศูนย์ศูนย์สอง
อืม ครับ
นั่นแหละมันมาเข้ากับความฝันอันปู่บึงกาฬคือกันโทรคุยกันอยู่
ครับผม
ปู่บึงกาฬเพิ่นก็ว่าบักนาวสองหน่วยบ้านนี้เพิ่นไปตีห้าศูนย์ห้าที่ให้เพิ่นให้ไปนั่น เพิ่นให้โยมไปนะห้าศูนย์สองหรือแปดศูนย์สองประมาณนี้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้เพิ่นให้ห้าศูนย์ห้าล่างห้าหก
ครับ
เลขปู่บึงกาฬห้าหกมันบ่ไปนำกัน
ครับผม
มันสิไปอยู่ตัวหนึ่งอืม
อืม
หลักหน่วยหลักหน่วยมันสิมีอยู่ ห้ากับหก
หลักหน่วยไม่หากับหก
สถิติ ก็มีผู้เฮ็ดไว้ สถิติการออกมาแต่หลักหน่วยอย่างเดียว บ่ได้เกี่ยวกับบนมีแต่ล่างอย่างเดียว
อืม
สถิติการออกของมันน่ะ
ครับ
อืม ผู้ที่เขียนสถิติให้เบิ่ง
ครับผม
อืมแล้วก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง สองเจ็ดสาม สองแปดหก
อืม
ล่างมันออกห้าสาม
แม่นห้าสามปูงวดนั้น
บานนี้ก็ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่ง
ครับ
หกเก้าสามเก้าหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ล่างออกเก้าสอง
ครับผม
อันนี้ก็เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง
ครับ แปดอ๋อ
ล่างออกแปดแปด
ครับ
มานี่ก็เก้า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 เจ็ด
<laughs> เก้า เก้าห้าเก้า
เรียกพิสดารนั่นเนี่ย
ครับผม
อืมอืม สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม
ครับผม
สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม
ปูกำลังไล่สูตรนะครับเนาะ ไล่สูตรทะเบิงครับผม
ล่างก็มันออกห้าเจ็ด
ล่างหาเจ็ด
เออมาเลยก็ สองสามเจ็ด แปดสามเจ็ด แปดสามเจ็ด
ปู่ ไล่สูตรให้เบิ่งเนาะค่ะ
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม
ครับผม
ล่างมันออกห้าเก้า
ล่างหาเก้าครับ
มันเลยสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง
สองแปดหกศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ปูกำลังไล่สูตรนะครับเนาะ
ล่างออกสามแปด
ล่างสามแปด
เออบ้านนี้ก็ห้า
ค่ะเพิ่นไล่สูตรเนาะ
ศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ล่างออกสี่ศูนย์
สี่ศูนย์อืม
เนี่ยนะ
ครับผม
มันมันสูตรหลักหน่วยมัน
ครับผม
สอง บวกสาม
อืม
สิเป็นห้าแม่นวะ
ครับแมน
สองบวกสาม มันออกสองห้าสาม เออ เออแปดจะดอกแปดเจ็ดสามโมเมนต์สองแปด
อืมแปดเจ็ดสาม
แปดนี่แปดเจ็ดสามแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด
แมน
ให้เพิ่มหนึ่งหนึ่งแล้วก็สอง หลักหน่วย
ครับ
เห็นไหม
อืม
อืมสอง
มันนี่ก็ ห้าบวกสอง
เป็นเจ็ด
เจ็ด บวกหนึ่ง
เจ็ดกับแปดมาหน่วยล่าง
อ๋อมาแปด
อืม
เออ เก้ากับแปดเป็นสิบเจ็ด
อืม
ครับ
มันก็เพิ่มขึ้นหนึ่ง
ก็ได้เจ็ดกับแปด มาอีกแปดหลักหน่วยอีก
ครับอืม
อืม
ขอแต่มาเขาได้หลักหน่วยเขาหลุดหรือไม่ยาก
ครับ
มานี่ก็เก้าบวกแปด
ครับ
สิบเจ็ด
เป็นสิบเจ็ดก็เจ็ดกับแปดอีก
อืม
ครับผม
ออกห้าเจ็ดแล้วเจ็ด
ค่ะ
ครับ
มาหน่วย
ครับ
ค่ะ
สองบวกเจ็ด เป็นเก้าเก้ากับศูนย์
ครับ
ออกห้าเก้า
อืม
อืม
แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดเจ็ดกับแปด
สิบห้า
อ๋อครับผม
นี่คือหลักหน่วยราง
ครับ
สองบวกแปดเป็นสิบได้ศูนย์กับหนึ่งคือหน่วยราง
สิบ ศูนย์กับหนึ่ง
อ๋อ ครับ
อืม
ห้ากับศูนย์
ห้าบวกศูนย์ ห้ากับหก
ห้ากับหก
อืม
มาหนึ่งตัว
มาหน่วย
มาหน่วยล่าง
มา เอาครับผม
เกี่ยวไปเป็นหลักสิบก็บ่ได้
แปดหกบ่
นี่ครับผมนี่ ปูให้เบิ่งนะครับเนาะ
มันต้องเป็นหลักหน่วยแม่นบ่
สูตรคำนวณปูครับผมงวดนี้ปูว่ามาหามาหกต้องครับเนาะหลักหน่วยครับผมนี่ นี่ครับผม
อืม
แบ่งเป็นวิทยาทาน
ครับ
ค่ะ สูตรคำนวณปู่เนาะค่ะ
บ่ได้แพงดอกสูตร
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
งวดนี้ก็
ร่ำรวยเงินทองครับผม
นี่เนาะห้าหก มาหน่วยล่างบ่หากับหกหลักหน่วยเนาะค่ะ เป็นสูตรคำนวณของปู่ซึ่งมันเข้ามาทุกงวดสองสี่หกแปดแปดงวดติดเนาะ
พูด มันเนี่ย
ผู้มาฮัด
ค่ะ
โอ้ของผม
สูตรของมาฮัดก็เบิ่งอยู่จำบ่ได้
เข้ามาทุกงวดเลย เนาะค่ะ
อันเฮ็ดแต่เบิ่งเบิ่งแต่เฮ็ด
หน่วยมาล่าง
ไล่หลักหลักหลักสิบนั่นล่ะมื้อละไล่เบิ่งไล่ไปห้าหลักถึงหกหลัก
อืมค่ะ เบิ่งอ้ายพหัสเลาสิเฮ็ดหยังสิเฮ็ดหยังเฮ็ดสูตรบ่
บอกว่าคนลงท้ายตัวนี้
เฮ็ด
อืม
อือจำบ่ได้แหม
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับเลขปู่ห้าเจ็ดแปดก็ให้มาแล้วเนาะ
ถูกบ่นี่
เพิ่นก็ฟันธงมา
ว่าเบิ่งย้อนหลังเฮ็ดไปให้ไปไล่เลขลางเที่ยก็ขวมลางเที่ยก็ไล่ไปธรรมดา
ห้ากับหก มาหลักหน่วยเนาะค่ะ ล่างเนาะก็ท่านผู้ชมก็มักตัวใดก็ลองจับคู่เอาเบิ่งเนาะ
แต่ว่าไล่จั่งใดวะนี่
ส่วนมากผมจะเอา
เออเขียนนั่น
นี่ปูเอางวดที่แล้วยังไงงวดที่แล้วมันออก
ห้ากับหกอืม นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ
งวดที่แล้วมัน มันออก
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ